สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น IPO ตัวใหม่นะครับ หุ้น BBGI หรือว่าบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชน จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูหุ้น IPO อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นหุ้น BBGI นะครับ หรือว่าบริษัท บี บี จี ไอ จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งก็จะเข้ามาเทรดในตลาดเซ็ตด้วยนั่นเองนะครับ หุ้น BBGI เนี่ยเขาจะมีผู้ถือหุ้นรายใหญ่อยู่สองเจ้านะครับ เจ้าแรกก็คือบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ หรือว่าหุ้น บี ซี พี ถืออยู่ที่สัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกที่เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเป็นของบริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชนนะครับ หรือหุ้น เค เอส แอล โดยที่ลักษณะธุรกิจของหุ้น BBGI นะครับ ก็จะเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะครับ ก็คือเป็นการเข้าไปถือหุ้นนะครับ ในบริษัทอื่นๆ ซึ่งธุรกิจหลักที่เขาเข้าไปลงทุนนะครับ เข้าไปถือเนี่ย ก็จะเป็นธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพนะครับ ประเภทผลิตภัณฑ์เชื้อเพลิงชีวภาพ ได้แก่ เอทานอล ไบโอดีเซล แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของธุรกิจอื่นๆนะครับ ก็คือธุรกิจผลิตภัณฑ์ชีวภาพที่มีมูลค่าสูง ที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ดูแลและส่งเสริมสุขภาพ ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ในการผลิต สำหรับจำนวนหุ้นที่เสนอขาย IPO นะครับ ก็คือเป็นจำนวนหุ้นไม่เกิน สองร้อยสิบหกล้านหกแสนหุ้น หรือคิดเป็นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดหลังจาก IPO แล้วนะครับ โดยที่ราคาพาเนี่ยอยู่ที่ ห้า บาทต่อหุ้นนะครับ ถือว่าราคาพาก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการประกาศถึงราคาเสนอขาย IPO ออกมานะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าราคา IPO เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ระยะเวลาในการเสนอขาย IPO เนี่ยจะอยู่วันที่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นรายใหญ่เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปตอนแรก จะมีอยู่สองเจ้านะครับ ก็คือมีหุ้น บี ซี พี นะครับ ที่ถืออยู่ที่สัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หุ้น เค เอส แอล เนี่ยถืออยู่ที่สัดส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งหลังจากที่ IPO แล้วนะครับ บี ซี พี เนี่ยจะเหลือสัดส่วนอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เค เอส แอล เนี่ยจะเหลือสัดส่วนอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ในการ IPO ในครั้งนี้นะครับ อันดับแรกเนี่ยเขาจะนำเงินไปลงทุนสำหรับขยายธุรกิจนะครับ พัฒนาธุรกิจของเขาในเครือของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างต่อมาเนี่ยก็จะเอาเงินมาชำระเงินกู้ยืมแก่สถาบัน แล้วก็ชำระเงินกู้ยืมแก่กลุ่มบริษัทของเขานะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในบริษัทของเขาด้วย ซึ่งจำนวนเงินเนี่ยยังไม่ได้มีการระบุนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือ ยังไม่มีราคา ไอ พี โอ ออกมาด้วยนะครับ ดังนั้นมันก็จะยังไม่มีแบบว่า เอ่อ ไอ พี โอ แล้วจะได้เงินกี่บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการของตัวบริษัทนะครับ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง มาจนถึงปี หกสี่ นะครับ ในส่วนของปี หกสี่ เนี่ยก็จะเป็นงบผลประกอบการครึ่งปี หกสี่ เราจะเห็นนะครับว่าตัวบริษัทเนี่ยกำไรสุทธิก็เติบโตขึ้นมาทุกๆปีนะครับ ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง มาจนถึงปี หกสาม โดยปี หกสอง เนี่ยกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนของปี หกสาม เนี่ยกำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โดยที่อัตรากำไรสุทธินะครับในปี หกสาม เนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของครึ่งปี หกสี่ นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเช่นกัน โดยเรามาดูในส่วนของปี หกหนึ่ง เนี่ยตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายนะครับอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดห้าแปด ล้านบาท ปี หกสอง นะครับมีรายได้จากการขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสิบสองจุดเก้าห้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบจุดสามสอง ล้านบาท ปี หกสาม นะครับรายได้จากการขายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบจุดหกสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหกแปด ล้านบาทนะครับเราก็เห็นเลยเนาะกำไรของตัวบริษัทก็เติบโตขึ้นมาทุกๆปีนะครับ ในครึ่งปี หกสี่ เนี่ยตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยสามสิบหกจุดสามสอง ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดแปดเก้า ล้านบาท เราจะเห็นว่าในครึ่งปี หกสี่ เนี่ยกำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับเมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสาม กำไรก็ลดลงประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็ถือว่างบผลประกอบการของตัวบริษัทก็ออกมาดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ารายได้ของตัวบริษัทก็เติบโต ก็มีผลทำให้กำไรของตัวบริษัทนั้นเติบโตขึ้นมาด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินนะครับของตัวบริษัท ล่าสุดเนี่ยเขามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดสี่สาม ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสี่จุดหกเก้า ล้านบาท ซึ่งพอคิดเป็นค่า ดี อี แล้วนะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เท่าเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับหนี้เอาไว้ค่อนข้างไม่สูงนะครับ ประมาณ หนึ่ง เท่าเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่เขา ไอ พี โอ ไปแล้ว เขาจะมีการเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาชำระหนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะทำให้หนี้สินของตัวบริษัทนั้นลดลงนะครับ มันก็น่าจะทำให้ค่า ดี อี นั้นลดลงด้วยนะครับ โดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าหุ้น บี บี จี ไอ เนี่ยก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับ ทั้งในเรื่องของธุรกิจของเขา ผลประกอบการของเขาด้วยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังมองว่ามันยังดูมีความเป็นวัฏจักรอยู่นะครับ อันนี้นะ ซึ่งเราก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้ว่าตัวบริษัทเนี่ยจะดีนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาดูอีกแล้วว่าราคา ไอ พี โอ ของหุ้นเนี่ย จะสูงขนาดไหนนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะถูกนะ น่าจะแพง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะแพงมากหรือแพงน้อย เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในวันที่เขามีการประกาศราคาของหุ้น ไอ พี โอ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้น บี บี จี ไอ นะครับ อ่ะสำหรับเพื่อนๆใดที่สนใจหุ้นตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกัน มันจะมีเรื่องความเสี่ยงอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องไปดูตรงนี้ด้วย และที่สำคัญนะครับ การลงทุนทุกๆการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์อะไรก็ตามนะครับ ในหุ้นตัวไหนก็ตาม เราก็อย่าลืมศึกษาข้อมูลถึงตัวบริษัทนั้นๆนะครับ งบการเงิน แนวโน้มทิศทางราคา แล้วก็อื่นๆประกอบการตัดสินใจในการเข้าไปลงทุนด้วยนะครับ เพื่อป้องกัน เงินทุนของเราด้วยแหละนะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ